วันนี้พามาทำวิธีทำการลักน้ำนะครับผมฝั่งนี้มีน้ำนะครับ เราดูดน้ำจากฝั่งนี้ไปฝั่งที่ไม่มีน้ำฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีน้ำนะครับ เราจะดูดด้วยการใช้สายนะครับ สายเส้นเดียวไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะครับทำได้ในนาข้าวนะครับ ในบ่อปูนบ่อซีเมนต์บ่อพลาสติกนะครับคลองไส้ไก่สามารถทำวิธีเดียวกันนี้ได้หมดนะครับ ใช้สายแค่อันเดียวนะครับ นี่เลยครับ ใช้สายแค่เส้นเดียวนะครับ เราก็ต้องจมน้ำเอาสายจุ่มน้ำนะครับ เอาสายจุ่มน้ำลงไปนะครับ ให้น้ำเข้าไปในสายให้เต็มนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึงไปอยู่ฝั่งนู้น น้ำจากฝั่งนี้ก็จะไหลไปฝั่งนู้นจนแห้งเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ไปครับ นี่ครับ แค่นี้ครับน้ำเข้ามาแล้วไหลแรงด้วยนะครับผม เป็นวิธีลักน้ำง่ายๆนะครับผมนี่ครับ หลายท่านอาจจะรู้แล้วบางท่านอาจยังไม่รู้นะครับวันนี้พามาดู เพื่อเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งดูครับแป๊บเดียว หรือเราจะใช้เครื่องสูบก็ได้นะครับ หลังที่ หลังจากที่เราเตรียมบ่อเสร็จแล้วนะครับจับปลาออกให้หมดเตรียมบ่อให้สะอาดไม่ให้มีปลาเก่าเหลือเราหว่านปูนขาวนะครับหรือว่าบ่อใหม่ลงมูลสัตว์เราหว่านปูนขาวทิ้งไว้ นะครับน้ำบาดาลใช้ได้น้ำจากลำห้วยใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับแต่ถ้าเป็นบ่อใหม่เราต้องทิ้งไว้หนึ่งเดือน ก่อนปล่อยปลา น้ำไหลแรงมาก นะครับทิ้งไว้หนึ่งเดือนปล่อยปลาได้เลยนะครับน้ำจากตรงนั้นก็จะไหลมาแต่เราควรจะกรองนะครับ ใช้ตะข่าย กรองมัด ปากนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปฟาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ปลาจากอีกฝั่งหนึ่งมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเป็นวิธีการลักน้ำวิธีการลักน้ำหน่อยครับง่ายๆน้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับเดี๋ยวถ้าอยากให้ไวก็ใช้เป็นเครื่องสูบน้ำช่วยเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องสูบน้ำ ช่วยดึงลงมานะครับ น้ำจะได้เต็มเร็วๆไวๆนะครับ นี่ครับเป็นบ่อที่ เราจะเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาควรเลี้ยงแยกนะครับไม่ควรเลี้ยงรวมปลาจะได้โตดีโตไวถ้าเราอยากเลี้ยงรวมเราควรปล่อยปลากินพืชก่อน ก่อนปล่อยปลากินเนื้ออาหารให้สม่ำเสมอในช่วงแรกปลาจะโตเร็วโตไวและโตดีนะครับผม ปลากินพืชกินเนื้อเลี้ยงรวมได้นะครับแต่อาหารห้ามขาดเลี้ยงในกระชังก็ได้นะครับนี่ แบบนี้ เห็นไหมครับไหลเร็วมากเลยดูแบบแป๊บเดียวเองครับ นี่ หลุมนี่ก็เป็นหลุมที่เราขุดไว้นะเหมือนที่บอกน้ำจะมารวมกันตรงนี้ที่เดียวเวลาเราสูบน้ำก็จะมารวมกันที่เดียวปลาก็จะมารวมกันที่เดียว อ่าเวลาจับก็จะได้ง่ายนะครับโอเคเลยเดี๋ยวจะไปสูบน้ำต่อนะครับ ขอบคุณที่ รับชมครับวิธีลักน้ำขอบคุณครับ